แบบว่ากุ้งอบวุ้นเส้นเฉยๆเนาะ
โอ้ยในสุดก็ถึงแล้วสินะ วันนี้ฉันจะได้ไปเที่ยว โอ้โหไปเดี๋ยวเราเก็บเสื้อผ้ากัน โอเค ฉันช่วยเก็บ ไม่ต้องอ่ะ ฉันทำเองก็ได้ โอ้ยไม่ไหวเดี๋ยวฉันช่วย โอเคงั้นเรามาเก็บเสื้อผ้ากันเถอะเฮ้ยวันนี้วันอะไรวะ อ๋อ วันนี้วัน
วันนี้วัน
เสาร์
เสาร์
ฉันจะไปบินเล่น เฮ้ยวันนี้
วันนี้
วันนี้ฉันจะไปเที่ยวเอ็งไม่ไปเหรอ
ไม่ไปเหรอ
งั้นฉันไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
เฮ้ยไปไปไปขึ้นรถไปด้วย
ไปด้วย
อ้าวเราด้วยโอ้ยมาเอ้าจะบอกไม่มาบอกตอนไหนล่ะ
บอกตอนไหนล่ะ
โอเค
เค
แต่เดี๋ยวนะ
แต่เดี๋ยวนะ
เราต้องถึงร้านกินข้าว
ข้าว
เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน
ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ฉันมี
ฉันมี
ฉันเหมือนมีเรื่องเล่าเหมือนฉันเคยดูสารคดีหนึ่งอะที่มันเป็นแบบปีศาจบุกเมืองอะตอนนี้ฉันก็ไม่ทราบเหตุผลนะ
ผลนะ
นั่นมันสมัยเก่าหรือเปล่า ตอนนี้มันน่าจะไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
งั้นถ้าไม่มีแล้วฉันก็สบายใจแล้วเพื่อน
ใจแล้วเพื่อน
ไป
ไป
กินข้าวกัน
ข้าวกัน
ไปไปขึ้นรถ
ขึ้นรถ
ไม่รถมันเหมือนเครื่องบินจังวะ
บินจังวะเพื่อน
ไม่รู้สิรถราคาหนึ่งล้าน
ล้าน
บาท
บาท
อืมถึงแล้ว
แล้ว
เอาเพื่อนลง
เอาเพื่อนลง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 
ถึงที่เที่ยวแล้ว ที่นี่คือ ถึงแล้วภูเขาอ๋อ อ๋อ ที่นี่ไง ฉันจำได้แล้ว ฉันคิดว่าเองจะพามาเที่ยวที่ไหนฉันจำได้
จำได้
โอเค
โอเค
โอ้ย เดี๋ยวฉันไปเล่นน้ำเดี๋ยวฉันไปเล่นน้ำก่อนนะที่นี่มีสระน้ำด้วย
น้ำด้วย
โอ้ยหนาว
หนาว
หนาวมากเฮ้ย ฉันเล่นด้วย
ด้วย
เฮ้ย ฉันอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวฉัน
ฉัน
อ่า อ่า เดี๋ยวฉันเตรียมของมาปาร์ตี้ตอนคืนนี้ ไปไปไปเอ้ยเล่นน้ำอย่าอย่าเล่นเกินหนึ่งชั่วโมงนะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าพวกนายจะเล่นไปเล่นไปแต่ฉันจะไม่เล่นเกินหนึ่งชั่วโมงเพราะเดี๋ยวฉันไม่สบาย
ไม่สบาย
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวฉันขึ้นก่อนนะ อ้าวน้อง
น้อง
อ้าวน้องขึ้นแล้วเหรอ ใช่
ใช่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อืมอุ้ยเดี๋ยวฉันทำปิ้งย่างให้โอเคอืมเดี๋ยวเราฉันขึ้นแล้วนะ โอ้ฉันก็ขึ้นด้วย
ขึ้นด้วย
อ้าวไม่มีใครแบบนั้นเลย เดี๋ยวฉันเล่นไปก่อนนะ
ก่อนนะ
ไปเดี๋ยวเราย่างเนื้อดีกว่าเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อน
น้ำก่อน
ฉันไปเอาด้วย
ด้วย
ฉันอาบน้ำเสร็จแล้วมาย่างเนื้อกินกันดีกว่า เดี๋ยวฉันเตรียมเตาก่อนใส่ถ่านย่าง
ย่าง
ร้อยสุกไปเดี๋ยวฉันกินข้าวคนอื่นก่อนนะ
ก่อนนะ
อืมอร่อย
อร่อยมาก
มาก มาเนื้อน่าจะใกล้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอ
ให้เสร็จก่อน
ให้เสร็จก่อน
โอเคเสร็จแล้วกิน
กิน
อืมอร่อยฉันลองกินบ้าง
อร่อย กินบ้าง
อืมอร่อย
อร่อย
อ่ะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันก่อน
ก่อน
เออเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเรา
เราก็ปาร์ตี้เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรานอนก่อนนะ
ก่อน
ไปเข้าห้องกัน
เข้าห้องกัน
โอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่แกเอาไป
เอาไป
เขาจะจับไปให้
ให้
เพื่อนของฉันที่เป็นหัวหน้า
หัวหน้า
ทีครับท่าน
ครับท่าน
เออเอาตัวไหนครับ
เอาตัวไหนครับ
เอาเอาสามตัว
เอาสามตัว
เอาเอาเจ้าไอตัวขาวนี่ไป
ไป
โอ้ยฉันรู้หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วเนี่ย
ไอตัวไก่
ตัวไก่
แล้วก็
แล้วก็
ไอ้เจ้านี่
เจ้านี่
ไป
ไป
จับมันไปทดลองส่วนไอ้พวกนี้ก็
นี้ก็
ตีให้มันสลบ
ตีมันสลบ
แต่มันหลับอยู่แล้วนะครับ
นะครับ
ตีเถอะ
ตีเถอะ
ตีเพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไรครับ
ทำตามที่ฉันบอกนะ
บอกนะ
ไปไปไปกันเถอะ
ไปเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
ไป
ไป
ไปทดลอง
ทดลอง
ว่าไง
ว่าไง
แล้วพี่
แล้วพี่
ดีมาก
ดีมาก
ฉันจะ
ฉันจะ
ให้แกไปขั้นต่อไปได้
ไปได้
ฉันจะ
ฉันจะ
ฉันจะทำให้แกโหดขึ้น
โหดขึ้น
คุณครับ
คุณครับ
ไปได้แล้ว
ไปได้แล้ว
อือเดี๋ยวฉันไปห้องน้ำก่อนนะ
ก่อนนะ
เดี๋ยวฉันเอานี่เข้าไป ไปในห้องทดลอง
ลอง
พร้อมยัง
พร้อมยัง
จะห้องทดลองแล้ว
ลองแล้ว
โอเค
โอเค
แล้วก็เช้าแล้วเจ้ากบเอ้า
เอ้า
นก
นก
อะไร
อะไร
เอ้าแล้วคนอื่น
เอ้า แล้วคนอื่นน่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
หรือว่าโดน
หรือว่าโดนจับตัวไปหรือเปล่าเฮ้ย
งั้นเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวฉันบอกกลับบ้านก่อนไม่ได้
ไม่งั้นเพื่
ไม่งั้นเพื่อนเราก็จะ
หา
หา
เพื่อนเราก็
เพื่อนเราก็อาจจะ
อาจจะ ไปไหนก็ไม่รู้
ไปไหนก็ไม่รู้
ฉันจะไปตามคนมาช่วย
ช่วยแล้วก็
แล้วก็หลายๆคนเลย
หลายๆคนเลย
โอเค
โอเค
แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้ก็ไม่มียานพาหนะ
ฉันไม่สามารถไปไหนได้
ไหนได้
ทีหลังฉัน
ทีหลังฉัน
โอเคฉัน
ฉันพาเองกลับเอง
พา โอเคฉันถึงบ้านแล้ว
โอเค ฉันถึงบ้านแล้ว
ขอบคุณนะมากนะ
คุณนายมากนะ
ไม่เป็นไรเราเพื่อนกัน
ไม่ เป็นไรเพื่อนกัน
แต่
แต่
เราไป
ไป
สำนักงานหนึ่งไหม
หนึ่งไหม
ที่ไหน
ที่ไหน
มันจะมีแบบ
มันจะมีแบบ
กลุ่มกลุ่มคนอ่ะไปช่วย
คน ไปช่วยเพื่อนกัน
เพื่อนกัน เออเราไปช่วยเพื่อน
เรา ช่วยเพื่อน
โอเคนะ
โอเคนะ
ได้
ได้
โอเค
โอเค
ฉันคือ
ฉันคือสำนักงานใหญ่ฉันจะไปช่วยเพื่อนนายเอง
ฉันจะไป แล้ว
เอ้ย
ฉันว่า
ฉันว่า
เอาปล่อย
เอาปล่อยเจ้านี่ไว้ที่นี่ดีกว่า
เอาเดี๋ยวเราจับ
เดี๋ยวเราจับมันไปแค่นี้แหละ
ตอนที่
ตอนที่เราจับเราต้องไว้สามตัวเท่านั้น
สี่ตัวไม่ได้
สี่ตัวไม่ได้
ไป
ไป
โอ้ยฉันไม่อยากให้หัวหน้าฉันเจ็บฉันเลยทำให้หัวหน้าเป็นหน้า
เป็นนะ
ไปเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไป
ทดลองกันดีกว่า
กันดีกว่า
ฉันไปให้ด็อกเตอร์ทดลอง
ทดลอง
ฉันจะ
ฉันจะ
ทำลาย
ทำลายเมืองเอง
เมือง ฉันกลับดีกว่าฉันทำลายเรียบร้อยหมดแล้ว
ร้อยหมดแล้วเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไม่นะเพื่อน
ไม่นะเพื่อนฉัน
สวัสดี
สวัสดี
โอ้ย
โอ้
ดีใจ
ดีใจนะนายไม่ได้เป็นไร
ฉันก็
ฉันก็ดีใจเหมือนกันที่นายไม่ได้เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยสวัสดี
ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษเข้าร่วมทีมด้วย
ฉันมี
ฉันมีเพื่อนอีก
สามคน
สามคน
ไหนวะ
ไหนวะ
นี่
นี่สามคน
เอ้ย
เฮ้ยเออดีเลย
แล้ว
แล้วนายมีกี่คนอ่ะ มี
ฉันก็มี
ฉันก็มีหลายคนเดี๋ยวฉันไปตามมา
เฮ้
เอ้ย
ย นี่ฉัน
นี่ฉันก็มีหลายคนแหละแต่ฉันเอามาแค่นี้ก่อน
แกขอบคุณ
แกขอบคุณนะ
ในสุด
ในสุดฉันก็มีพวกเยอะ
เยอะ
เดี๋ยวฉันเอามาทีเดียวเลย
โอ้
โอ้ฉันบอกว่าเลยคนเยอะเลย
บอกแล้ว
บอกแล้วเพื่อน
ไป
ไป
งั้นเดี๋ยวเรา
งั้นเดี๋ยวเราไป
ไปบุกกันดีกว่า
กันดีกว่า
อุ้ย
โอ้ยใจเย็น
นายไป
นายไปบุกไม่ได้
ตอนนี้
ตอนนี้
เราจะต้อง
เราจะต้อง
ทำตาม
ทำตามแผนก่อน
แผนที่เราวาง
แผนที่เราวางก็คือ
เราจะบุ
เราจะบุกเข้าไปในฐาน
แล้วเรา
แล้วเรา
ก็จะ
ก็จะให้ตัวล่อ
ใครจะเป็น
ใครจะเป็นตัวล่ออาสาออกมา
แต่ฉัน
แต่ฉันเป็นตัวล่อเอง
เพราะฉัน
เพราะฉันบินได้เดี๋ยวถ้า
พวกมัน
พวกมันบินกันไม่ได้
แต่บาง
แต่บางตัวมันก็บินได้ ฉัน
จะ
จะ
ช่วยทุกคน
ช่วยทุกคนเอง
โอเค
โอเค งั้น
เจ้า
เจ้าอินซี
นายเป็น
นายเป็นตัวล่อ
แล้วฉัน
แล้วฉัน
ก็จะ
ก็จะ
เอาอาวุธ
เอาอาวุธ
ไปโจม
ไปโจมตีใส่มัน
แล้วพอมัน
แล้วพอมันลุก
โจมตี
โจมตีปุ๊บเราก็ไปลุมมันทันที
โอเค
โอเค
ไป
ไปเดี๋ยวคืนนี้เราต้องนอนก่อนก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เราจะ
เราจะต้อง
อัปเกรด
อัปเกรดกันก่อน
เอาอาวุธ
เอาอาวุธมา
นี่
นี่คือปืนของเรา
เรา
เราจะต้องยิง
แล้วก็
แล้วก็ให้คนอื่นไปโจมตี
ได้เลย
ได้เลย
แล้วก็
แล้วก็ให้เจ้านี่ปล่อยเครื่องเสียง
ใส่มัน
ใส่มัน
แล้วเราก็
แล้วเราก็จะจัดการมันได้
โอเคไหม
โอเคไหมโอเค ไป เดี๋ยวเรานอนกันดีกว่าเฮ้ยคิดว่าข้าไม่ได้ยินเหรอวะข้าได้ยินทุกเหตุการณ์
พวกลูกน้อง
น้อง
ว่าไงครับ
ว่าไงครับหัวหน้า
ตอนนี้
ตอนนี้
ไอ้พวกพันธมิตร
ไอ้พวกพันธมิตร
ไอ้พวก
ไอ้พวก
ฝั่งนั้นอ่ะ
ฝั่งนั้นอ่ะ
มันเตรียมแผนการจะมาล้างเผ่าพันธุ์เราอ่ะ
เราอ่ะ
เดี๋ยวทุกคน
เดี๋ยวทุกคน
อัปเกรด
อัปเกรด
ให้ฉัน
ให้ฉัน
แล้วฉันจะไปต่อสู้
ต่อสู้
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผม
ไปด้วย
ไปด้วย
ดีใจจริงๆที่พวกนายไปด้วย
ดีใจ ที่พวกนายไปด้วย
ไปอัปเกรดได้
เกรดได้
ไป
ไป
เจ้านก
เจ้านก
โอเค
โอเค
โอ้ย
โอ้ยเจ้านกนี่หว่า
เฮ้ย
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 มาตามฉันมาสิ
มาสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
ไป
โจมตีโจมตี
โจมตี
ไป ไม่มีวันไป
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยหนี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 โจมตีโอ้ย
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เออไปเร็ว
เร็ว
จะจัดการเลยโอ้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 ย
โอ้ยโอ้ย
ไป
ไป
ไอ้พวกแกไปไหนก็ไปไปไป
ไป
ไปไหนก็ได้ไหนอะฉันจะฆ่าพวกแกหมด
แกหมด
เฮ้ยอย่าฆ่า
อย่าฆ่าพวกเรานะ
อย่าก็เอาตัวหนึ่งเอาตัวไหนมาก็ได้ให้ฉัน
ให้ฉัน
ยังไงไปเลยเอาทำไมเป็นฉันอ่ะ
เป็นฉันอ่ะ
มานี่เลย
มานี่เลยแก
จะทดลอง
ทดลอง
แต่พวกแกก็ไปได้แล้ว
ไปได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่พวกเรา
นี่พวกเรา
แพ้เลยเหรอ
แพ้เลยเหรอ
แล้วมารู้
แล้วมารู้ได้ไงอ่ะ
อ่าฉันว่า
ฉันว่า
มันน่าจะ
มันน่าจะแอบฟังเพราะฉันเหมือนเห็นมันอยู่
แต่ฉัน
แต่ฉัน
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
เฮ้ยแต่ตอนนี้
ตอนนี้นกไม่กลับมาเลยนะ
นก ไม่นะน
ไม่นะนก
ก จะฆ่านก
จะฆ่านก
ตายไป
ตายไปเถอะ
ไม่
ไม่นะนก
แกทำเพื่อน
แกทำเพื่อนข้าทำไม
แล้วแก
แล้วแกเอาบุกฐานฉันทำไม
แกนี่มัน
แกนี่มันแค่เศษขยะนะพวกแกน่ะ
สู้พวกฉันไม่ได้
สู้พวกฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้
ได้
เจอกันแน่
เจอกันแน่เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไปไม่
โอ้ยไม่เลย
โอ้ย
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 เฮ้ยฉันช่วย
เฮ้ยฉันช่วยเอง
เฮ้ยเราช่วยกันเร็ว
เรา ช่วยกันเร็ว
เอาให้มา
เอาให้มาสิ
ไม่นะ
ไม่นะไม่ไม่ฉัน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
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 โอ้ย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 
ฉันกลับไป
กลับไปเอาแล้วแล้ว
เฮ้ย
เออ
ตกลง
ตกลง
เราก็บุกไปฐานมันได้สำเร็จ
สำเร็จ
อันนี้แหละเราจะล้างเผ่าพันธุ์มัน
มัน
พวกแกจะล้างเผ่าพันธุ์เหรอ
เหรอ
โอ้ยแกมาคนเดียวคิดว่าเจ๋งเหรอ ได้
ได้
เออเฮ้ยพวกแกฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้าของโอ้ยอ่าไม่นะเจ้าของเออเจ้ามา
มาโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
อ้าโอ้ฉันจะสู้เขาเองจะมาเหรอมาดิ
มาดิ
จูเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้อัดยัง
ยัง
ฉันก็จะยิงเลเซอร์เป็นมันโอ้พวกเราโอ้เออโอ้ย
โอ้ย
นี่เราสู้มันไม่ได้เลยเฮ้ยพวกเราหนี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 กันนะหนีแล้วขอโทษนะไปแล้วเอาพวกเรา
เรา
เรารอด
เรารอดมาแค่หกคนเองอะ
ทำไงดีอะ
ทำไงดีอะ
เราก็ไม่
เราก็ไม่รู้ดิ
โอ้
โอ้
แล้วนก
แล้วนกป่านี้จะเป็นไงบ้างเนี่ย
แต่
แต่
เราว่า
เราว่าเพื่อนที่
เพื่อนที่ ไม่รอด
ไม่รอดก็
มีหลาย
มีหลายคนเลยนะ
คนเลยนะ ไม่
ไม่
แต่เพื่อนมันอาจจะโดนไปทดลองก็ได้
ก็ได้
ถ้ามันฆ่าไปมันก็แสดงว่ามันอาจจะโง่หรือเปล่า
เปล่า
เพราะมัน
เพราะมัน
ไม่ฆ่าสิ่งที่
ไม่ฆ่าสิ่งที่
ทำถูกหรอก
ทำถูกหรอก
แล้ว
แล้วม้าลายเป็นไงบ้าง
ม้าลาย ตอนนี้เขา
ตอนนี้เขาบาดเจ็บหนักเลย
บาดเจ็บ หนักเลย ดูเหมือนเขา
ดูเหมือนเขาน่าจะยังรอดอยู่
น่าจะ ยังรอดอยู่ ปะ
ไป
เราต้องรีบ
เราต้องรีบ
บุกไปฐาน
บุกไปฐาน
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราต้องไปหาสมาชิกเพิ่ม
อ่า
อ่า
สวัสดี
สวัสดีสมาชิกใหม่
ฉัน
ฉัน
คือ
คือสมาชิกใหม่
ฉัน
ฉันคือสมาชิกใหม่
พ
พวกนี้คือเพื่อนของข้าเอง
ฉันอยาก
ฉันอยาก
รู้ว่า
รู้ว่า
ทำไม
ทำไม
พวก
พวกนายถึงทำอย่างนี้แทนที่นายจะกลับไป
แต่
แต่
แต่พวกเรา
แต่พวกเราต้องช่วยเพื่อนของเรา สิ่งที่นายทำอยู่มันผิดนะ เพื่อนของนายไม่มีวันกลับมาได้
โอ้ยก็บุกโบฐานมัน
พวกมันโง่จริง
ๆ